ปลูกมะเขือเทศอินทรีย์ 3 เดือนรับเงินแสน ไปดูเทคนิคการปลูกพืชผัก ผลไม้ปลอดสาร แนวเกษตรอินทรีย์ ที่สวนโชคสมบูรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ 55/1 หมู่ 8 ตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ของนายโชคดี ตั้งจิต อดีตหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี หลังเกษียณอายุราชการ มาใช้ที่ดินของตัวเองปรับปรุงพัฒนาปลูกพืชผัก ผลไม้ เลี้ยงสัตว์ ตามความรู้ในสมัยที่เคยทำงาน โดยการปลูกมะเขือเทศกินผลสด เป็นหนึ่งในพืชผักที่ทดลองปลูกปีแรก ระบบปิดในโรงเรือนขนาด 8 คูณ 20 เมตร ใช้งบก่อสร้างประมาณ 100,000 บาท ปลูกมะเขือเทศได้ประมาณ 300 ต้น ลักษณะการปลูกยกพื้นดินสูง แบบเรียงแถว 2 ต้นคู่ ห่างกันประมาณ 50 คูณ 50 เซนติเมตร ใช้ระบบน้ำหยด ระยะการเก็บผลผลิตยาวนานประมาณ 3 เดือน ที่สำคัญระบบปิดแบบโรงเรือน มีข้อดีคือไม่มีแมลงศัตรูพืชรบกวน ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆในการฉีดพ่น ทำให้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค จึงทำให้ที่นี่เป็นที่ต้องการของกลุ่มคนที่รักสุขภาพ มีออเดอร์การสั่งการขายดีกว่าพืชผักชนิดอื่นๆนายโชคดี ตั้งจิต เจ้าของสวนโชคสมบูรณ์กล่าวว่า ระบบการผลิตมะเขือเทศพันธุ์154 ปลูกด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ มีระบบโรงเรือนปิด ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีแต่อย่างใด ที่สวนได้รับรองมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ จึงมั่นใจในความปลอดภัยจากสารเคมี และปุ๋ยเคมี 100% ส่วนระบบป้องกันแมลง มีมุ้งตาข่ายของโรงเรือนช่วยป้องกัน ผลผลิตที่ออกมาจึงสวยงาม มีความดกและปลอดภัย ส่วนสายพันธุ์ 154 ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จะมีความเด่นคือ เป็นพันธุ์ที่มีลูกดก ลูกสวยสีแดง เนื้อหนา เหมาะในการแปรรูป เพราะเนื้อเยอะ รสชาติอร่อย ที่สำคัญคือความปลอดภัยสูง ลูกค้าอยากรับประทานเพื่อสุขภาพ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีวิตามิน แร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย อยู่ในมะเขือเทศมาก
ระบบการผลิต มะเขือเทศ พันธุ์154หรือสายพันธุ์ของเกษตรศาสตร์นะครับนะเราปลูกด้วยระบบเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งมีระบบโรงเรือนปิดเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้สารเคมี เราไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับเพราะว่าเราใช้ระบบเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วนะครับซึ่งสวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์นั้นเราได้รับรองมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับเพราะฉะนั้นมะเขือเทศที่นี่มั่นใจได้ว่า ปลอดภัยจากสารเคมีและปุ๋ยเคมี 100% นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเราสามารถจะเก็บรับประทานได้อย่างมั่นใจว่าปลอดภัยนะครับซึ่งแม้แต่ระบบการปรับปรุงดินเราก็ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับหมักไปก่อนนะครับและก็ระบบการ ป้องกันแมลงเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีนะครับเพราะเรามีมุ้งที่มีตาข่ายทีนะครับ เพราะฉะนั้น ผลผลิตที่ออกมาก็จะ มีความสวยสดงดงามแล้วก็มีความดกนะครับ อายุ ระยะการปลูกของเราเนี่ยครับก็ประมาณ6 เดือนนะครับ เราปลูกมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวเมื่อ ต้นเดือน กุมภาพันธ์นี้เองนะครับก็คิดว่าจะสามารถจะเก็บได้ถึงเดือนเมษานะครับเข้าหน้าร้อนพอดี
ที่นี่ยังเป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของคณะศึกษาศาสตร์ พัฒนศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน และเป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีด้วย อนาคตคาดว่าน่าจะนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า และจะนำขายที่โรงพยาบาลราชบุรี หน้าโครงการเขาชะงุ้ม และเปิดขายที่หน้าฟาร์มด้วยที่สวนยังเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ และเป็นเครือข่ายขยายผลโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เพื่อพัฒนาความยั่งยืนในศตวรรษที่ 21 ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ปัจจุบันมีสมาชิกรวมกว่า 10 ราย มีกลุ่มเครือข่ายต่างๆ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วย มีเป้าหมายหลักต้องการให้ช่วยกันลดการใช้สารเคมี ให้หันมาใช้ระบบเกษตรอินทรีย์ที่ตลาดมีความต้องการสูง มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคสำหรับสวนโชคสมบูรณ์ยังมีการปลูกพืชผักผลไม้หลากหลายชนิดแล้ว ยังมีการเลี้ยงไก่อารมณ์ดี โดยใช้แหนแดงไมโครฟิลล่าเป็นพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตร เป็นอาหารที่ช่วยลดต้นทุนการเลี้ยงส่วนหนึ่งในการใช้อาหารเพื่อให้ไก่ได้กิน ไก่จะออกไข่มีคุณภาพดี สีสวยสดนอกจากนี้ยังมีการปลูกผักสลัดสายพันธุ์ต่างๆไว้จำหน่ายอีกด้วย ผู้สนใจอยากมาเที่ยวชมศึกษาดูงาน เลือกซื้อผลผลิตการเกษตรอินทรีย์ สามารถเข้าไปที่ Facebook ชื่อ โชคดีตั้งจิต สอบถามเส้นทางได้ที่ไหนโชคดีตั้งจิต สวนโชคสมบูรณ์ โทรศัพท์หมายเลข 089 913 3014 ค่ะ